สวัสดีครับกับผมพลทหารอภิวัฒน์คามิล่ามาร์คครับ
ครับผมพลทหารบัณฑิตเมธทวีปเอครับ มาครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
อ๋อ แล้วเรามาทำอะไรกันที่นี่ครับมาร์ค
วันนี้นะครับผมจะพาเอและทุกคนไปชมบรรยากาศการฝึกภาคสนามของนักศึกษาวิชาทหารว่าเป็นอย่างไรและมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ
ก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายกอดใจปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนจังมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแฟนควงดวงมันดังเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกยามสนามสงครามผิดกับสนามโลกี เลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาญ
เราขอขอบคุณ เริ่มเบาแล้ว ชาวนาทุกคน ข้าว ให้เรากิน เราขอขอบคุณ พ่อครัวทุกคน ที่ทำกับข้าว ให้เรากิน เราจะกิน ไม่ให้เหลือ แม้แต่เม็ดเดียว กินเพื่ออยู่ ไม่อยู่เพื่อกิน
ถิ่นพงใจเขาท่องไปทุกเขตทางนักรบเนื้อนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายกอดใจปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนจังมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแฟนควงดวงมันดังเส้นได้
โทรให้แล้ว ให้จับแล้ว หาจุดกดหัวใจแล้ว อยู่ตรงไหน ทำยังไง บอกหน่อยดิ กด เบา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 
พ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกยามสนามสงครามผิดกับสนามโลกี เลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาญขุนเขาและลำ ทานดังสุสานโลงผี ลูกผู้ชาย ตายไม่เคยเลือกที่ ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพ นักรบนิรนาม
สวัสดีครับ น้องแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงคณิษฐาหงดวง ชั้นปีที่สามค่ะ มาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสารสนเทศจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
น้องรู้สึกยังไงกับการมาฝึกภาคสนามในครั้งนี้ครับ
ค่ะ เหนื่อยแล้วก็สนุกอดทนดีค่ะ
ครับ แล้วน้องมีการเตรียมความพร้อมยังไงกับการมาฝึกภาคสนามในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ก็ได้เตรียมของไว้ตั้งแต่หลายวันเลยค่ะ แล้วก็เตรียมครีมค่ะ
อืม เหลือเวลาอีกสองวันในการฝึกภาคสนาม น้องคิดว่าน้องจะสู้ไหวไหมครับ
ไม่สู้ก็ต้องสู้ค่ะ
โอเคนะครับงั้นพี่เป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ซ้ายพร้อม ขวาพร้อม แนวยิงระวัง อาปลดห้ามกาย เริ่ม ยิง อ่าทำนัดแรกแล้วแล้วก็มาเริ่มต้นนัดที่สองใหม่ อย่าไปตกใจ เรียนเขาได้แบบ ตกใจ ไปเพิ่มนะใจนักเรียน เดินไปมาเรื่อยๆ
ดิฉัน นักศึกษาวิชาทหารหญิงสุดารัตน์อิ่มทอง พร้อมที่จะรับ การทดสอบกำลังใจ โดยการกระโดดหอสูง สามสิบสี่ฟุตแล้วค่ะ เพื่อนเพื่อนๆเอ้ย ดูเราเป็นตัวอย่าง
เชือกลงมาก่อน ส่งเชือกมาเลย ส่งเชือกมาเอาไป เอาไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงค่อยดันสุดดึงใช้กำลังแขนตัวเองก่อน เอายืนกัน เออ ไปไปแล้วกระโดดเกียร์ไปเลย เกียร์ไปเลย เกียร์ไป ดันดันส้นเท้าดัน ดันส้นเท้าเออนั่นแหละเออ ห่างกันหน่อยห่างกันหน่อยเอาต่อไปขึ้นดิ เวลาขึ้นเวลาขึ้นนักเรียนอย่าเอาเท้าไปติดกำแพงถ้าติดกำแพงตัวมันจะล้มลงไปเอา พยายามเอาแขนเนี่ยพยุงตัวเองขึ้นไปก่อน อย่าเอาเท้าถีบกำแพงนะครับเอาไป
ดัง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 ยังดัง
มันได้ครับมันได้ ไปเลย ไปไปอ่ะ
สารลงพี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่
เดิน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 ปกติ สามเก้าเก้าเลยซ้ายซ้ายก่อนก่อนซ้ายก่อนเออลงตัว รองเท้าก็ดอกยางดีด้วย
เอียงมาด้วยเอียงมาด้วย
เอียด้วยเอียด้วย ดัง
เร็วเร็ว
ไปเร็วเร็ว
เอ้ยกลัวหนูขึ้นไปเหมือนเดิมแล้วก็หนูหนูจะทำไป
ไปไปเปลี่ยนคนเอา ไปเลยลงพยุงเพื่อนลง มาคนต่อไป
ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายกอดใจปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนทั้งมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแฟนควงดวงมันดังเส้นได้ขาดสุดท้ายตายอย่างนิรนาม สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอตลูกพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกอย่างสนามสงครามผิดกับสนามโลกี เลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาญขุนเขาและลำธารดังสุสานโลงผี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบรรยากาศการฝึกภาคสนามของนักศึกษาวิชาทหาร ที่หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก ครับ
ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ผมว่าในหมวกไม่ค่อยถ่ายคลิปไม่เหมือนผู้ชายเลยโอ้โห ถ่ายวิดีโอ